อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งเดือนต่อมา ปฏิบัติการสังหารหมู่ของฉินเฟิงกินเวลายาวนานกว่าหนึ่งเดือนเต็ม ฉินเฟิงจำไม่ได้แล้วว่าเขาฆ่าสัตว์ร้ายไปกี่ตัว แม้ไม่ถึงล้านแต่อย่างน้อยมากกว่าแสนแน่นอน ฉากอันตรการตาเจริญรุ่งเรืองของทุ่งหญ้าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนได้หายไป แทบไม่เหลือสัตว์ร้ายรอดชีวิต ตรงกันข้ามกับพืชกลายพันธุ์พวกมันเพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ฉินเฟิงก็ยังคอยตรวจสอบพวกมันอยู่เป็นระยะระยะ ภายในเดือนนี้ฉินเฟิงเก็บรวบรวมวัตถุดิบจากมิติต้องห้ามได้นับไม่ถ้วน และภายในระยะเวลาเดือนเดียวจากบรรดาคนธรรมดาทั้งทีม เวลานี้พวกเขาทั้งหมดยกระดับขึ้นเป็นผู้ใช้พลังเลเวล E แล้ว แม้แต่มือปืนหลายคนยังแข็งแกร่งขึ้น บางคนถึงขั้นสามารถตัดผ่านเข้าสู่เวล D การยกระดับอันน่าหวาดกลัวเช่นนี้ช่างน่าทึ่งนัก การทดลองในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่เพียงแค่นั้นนักรบแห่งอนาคตทีมที่สอง สาม ขยับขยายไปจนถึงทีมที่ สิบสาม รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย คนได้เดินทางเข้าสู่มิติต้องห้าม เริ่มตั้งรกรากสร้างชุมชนแบบเรียบง่ายขึ้นที่นี่ แน่นอนเลเวล E หรือ D คือขีดจำกัดของทุ่งหญ้าแห่งนี้แล้ว ดังนั้นผู้ที่สามารถขึ้นเป็นเลเวล D นอกจากยังมีภาระคอยจัดการ คนอื่นๆล้วนออกจากมิติต้องห้ามไปเข้าร่วมกับกลุ่มเฟิงหลีข้างนอกอย่างเป็นทางการแล้ว กำลังรบของกลุ่มเฟิงหลีแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้ยังคงเป็นความลับ เมื่อผ่านพ้นหนึ่งเดือนเวลาที่ฉินเฟิงตกลงกับชูฟ่าน ในที่สุดก็มาถึง ภายในถ้ำหลายคนช่วยกันย้อมประตูมิติด้วยเลือด คนกลุ่มนี้มักเข้าเข้าออกออกที่นี่บ่อยๆ แต่การเปิดมิติในวันนี้เหตุผลมันต่างจากทุกครั้งอย่างสิ้นเชิง เพราะวันนี้มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะออกไป นั่นคือฉินเฟิง เอาจริงๆ ฉินเฟิงควรออกไปตั้งนานแล้ว เพราะอย่างไรเสียสถานที่แห่งนี้ ทรัพยากรสำหรับการยกระดับมันไม่ได้ช่วยอะไรเขามากมายขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม หากสิ่งมีชีวิตเหนือเลเวล B ปรากฏตัวขึ้นและถูกตรวจเจอฉินเฟิงจะกลับมาอย่างแน่นอน เพราะนั่นคือสารอาหารที่เหมาะสมแก่การใช้ยกระดับของตัวเอง สำหรับทีมนักรบแห่งอนาคตแม้แข็งแกร่งพอสมควรแต่พวกเขายังขาดผู้นำที่ทรงพลังคอยสั่งการ อย่างไรก็ตามทุกคนล้วนเคารพการตัดสินใจของฉินเฟิง ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเขา ฉินเฟิงไล่สังหารเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนเต็ม จนตามตัวติดแน่นไปด้วยสาบเลือด ขณะที่เลือดค่อยๆย้อมประตูมิติจนเป็นสีแดงฉาน รังสีแสงสีเงินก็สาดประกายออกมา ช่องว่างสีดำปรากฏขึ้น ภายใต้การจับตามองของทุกคน ฉินเฟิงก้าวเข้าไปในประตูมิติหายไปจากถ้ำเมื่อเขากลับมาอีกฝั่งคนกลุ่มหนึ่งที่คอยเฝ้ายาม ก็เบนสายตามาทางเขา หลังจากหนึ่งเดือน ในที่สุดก็กลับมายังมิติเดิมอีกครั้ง ภายในห้องโถงหมายเลขศูนย์ของสถานชุมชนเฟิงหวงพอเห็นช่องว่างมิติเปิดขึ้น พวกเขาก็คิดว่าคงมีใครกลับมาส่งวัตถุดิบ แต่หลังจากเห็นเงาร่างที่ก้าวออกมา และกลิ่นอายของเลือดอันน่าหวาดกลัวตามร่างกาย สมองของทุกคนก็อื้ออึงกลายเป็นว่างเปล่า ทั้งหมดแข็งค้างไปราวๆ เจ็ดถึงแปด วินาที ก่อนเลเวลซีคนหนึ่งจะได้สติตะโกนต้อนรับ ท่านประธานคุณกลับมาแล้ว ฉินเฟิงมองไปยังอีกฝ่ายแล้วพยักหน้า อืมไม่เจอกัน พักเดียวความแข็งแกร่งของคุณพัฒนาขึ้นมากเลย คนที่คอยรับหน้าที่เฝ้ายามห้องโถงหมายเลขศูนย์แน่นอนว่าต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ เจิ้งเฉียนเป็นผู้ใช้พลังเลเวลซีคนแรกที่ยอมติดตามฉินเฟิง หลังการเสียชีวิตของเกาหยูคังอีกฝ่ายมอบหมายตราผู้การัฐแก่ฉินเฟิง ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบสองปีแล้ว ความแข็งแกร่งของเจิ้งเฉียนได้มาถึงระดับ ซี ห้า ถือว่าน่าประทับใจมาก อย่างไรก็ตามมันยังเทียบไม่ได้กับฉินเฟิง ต้องขอบคุณน้ำใจของท่านประธาน ถ้าไม่ใช่เพราะทรัพยากรที่ประธานมอบให้ ฉันคงไม่สามารถก้าวหน้าได้ไวขนาดนี้ เจิ้งเฉียนกล่าวน้ำเสียงจริงใจและสำนึกคุณจริงๆ เพราะทรัพยากรที่จัดหามาโดยฉินเฟิง เกรงว่าต่อให้มีหัวหน้าเป็นเลเวลเอก็ยังไม่สามารถทำให้เธอได้ ซึ่งเอาตรงๆจริงๆแล้วทรัพยากรที่แจกจ่ายยอกไป เป็นเพราะของเหล่านั้นไม่มีประโยชน์ต่อฉินเฟิง เขาแกร่งมากพอแล้วมอบสมบัติให้นิดๆหน่อยๆก็มาก พอให้คนระดับล่างได้อิ่มหนำ เอาล่ะ ขอบคุณที่เหนื่อย ฉินเฟิงกำลังจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่ในตอนนั้นเองมีดกษัตริย์ครามที่สะพายอยู่เบื้องหลังเขา จู่ๆก็เกิดเสียงครวญหึ่งหึ่งอย่างกระทันหัน เมื่อเสียงนี้ดังขึ้นกลิ่นอายบนมีดกษัตริย์ครามก็เริ่มสั่นสะเทือน คล้ายเหมือนมีจิตวิญญาณนับไม่ถ้วนกำลังสั่นไหว พวกมันร้องคำราม ปรารถนาจากโบยบินจากไป จิตเหล่านี้ถูกผนึกไว้โดยศิลาตรึงวิญญาณ เมื่อสามารถกลับมายังโลกที่มีพลังงาน พวกมันเลยสามารถอาละวาดได้อีกครั้ง เดิมกลิ่นสาบเลือดบนร่างของฉินเฟิงก็น่ากลัวมากพออยู่แล้ว ตอนนี้มีดกษัตริย์ครามยังปลดปล่อยกลิ่นอายอันน่าสะพรึงอีก ขณะที่เจิ้งเฉียนเป็นเพียงผู้ใช้พลังเลเวล ซี ห้า ย่อมไม่อาจทานรับไหว เธอสั่นสะท้านชักฝีเท้าถอยไปหลายสิบเก้าใบหน้าซีดเผือดตกใจจนอธิบายอะไรไม่ถูก ฉินเฟิงขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเปิดหนึ่งในอุปกรณ์รูนมิติ นี่คือแหวนมิติที่วังเสี่ยวเก็บรวบรวมวัตถุดิบระดับสูงเอาไว้ ของที่อยู่ข้างในเกือบทั้งหมดล้วนมีคุณภาพเหนือกว่าราชันสัตว์ร้ายเลเวล ซี อย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายระดับนี้มีค่อนข้างน้อยภายในหนึ่งเดือนฉินเฟิงเจอพวกมันแค่สิบสามตัวเท่านั้น ฉินเฟิงหยิบหนังจักรพรรดิเสือดาวเลเวล ซี สาม ออกมาจัดการตัดหนังของอีกฝ่ายเรียกรูบิกวิเศษ แล้วยัดหนังเสือดาวเข้าไป ไม่กี่วินาทีต่อมาปลอกมีดที่ไร้ซึ่งร่องรอยของอักษรรูนก็ปรากฏขึ้นในมือฉินเฟิง เขาเสียบมีดกษัตริย์ครามลงไปเสียงโหยหวนของจิตวิญญาณและแรงสั่นสะเทือนจึงค่อยสงบลง สิ่งมีชีวิตในมิติต้องห้ามไร้ซึ่งกลิ่นอายของพลังงานใดๆแต่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายหรือพืชกลายพันธุ์ฝ่ายไหนต่างก็ครอบครองพลังป้องกันระดับสูงทั้งนั้นพวกมันล้วนมีความทนทานเป็นพิเศษ สำหรับปลอกมีดนี้ปัจจุบันคงสามารถสะกดมีดกษัตริย์ครามเอาไว้ได้ชั่วคราว อย่างไรก็ตามฉินเฟิงยังรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าปลอกมีดด้านในเริ่มปริร้าว แม้รอยที่ว่าจะน้อยนิดแต่ปลอกโดมืดนี้คาดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสิบวันเท่านั้นก่อนถูกทำลายนั่นเพราะวัตถุดิบนี้มีคุณภาพต่ำเกินไป แต่ในระยะเวลาสั้นๆนี่คือทั้งหมดที่สามารถทำได้แล้ว เมื่อปราศจากกลิ่นอายของมีดกษัตริย์ครามเจิ้งเฉียนค่อยผ่อนคลายลง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เกิดจากทักษะหมื่นวิญญาณสะบั้นอำนาจอันยิ่งใหญ่เช่นนี้เพียงแค่กลิ่นอายก็สามารถกดดันให้ผู้คนถอยไปหลายก้าวเหงื่อแตกพลั่ก ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม อาฉันไม่เป็นไรแล้วขอบคุณท่าประธาน เจิ้งเฉียนรีบร้อนปัดป้ายมือเธอแค่ถูกกดดันโดยปราณมีดไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพียงแต่ในหัวใจเริ่มประเมินฉินเฟิงสูงไปอีกขั้น ฉินเฟิงเมื่อเห็นเจิ้งเฉียนสบายดีก็หายห่วงจากนั้นเริ่มถ่ายทอดคำพูดผ่านจิตสำนึกเรียกไปหลี แทบจะในทันทีประกายแสงสีเงินกระพริบไหวร่างของไปหลีโผล่ออกมา ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งเดือนทั้งคู่คิดถึงกันมาก โยในที่สุดคุณก็ทนไม่ไหวออกมาจากที่แบบนั้นได้สักที แต่เอดูสภาพคุณตอนนี้สิจะน่าเกลียดน่ากลัวมากไปแล้วไปหลี่หยอกเย้าเล็กน้อย ฉินเฟิงยิ้มบางอย่างไร้หมดทางเรียกอบลิตี้น้ำออกมาชำระล้างคราบเลือดจนสะอาดเอี่ยมแต่ในสายตาของเจิ้งเฉียนฉินเฟิงยังคงดูกระหายเลือดเหมือนเดิมอยู่ดี อย่างไรก็ตามไปหลีไม่รู้สึกถึงแรงกดดันของฉินเฟิงสองแขนของเธอโอบลงหน้าหลังคอเขา ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ซอกคอทำจมูกฟุดฟิตก่อนนพยักหน้าด้วยความพอใจ เอาล่ะ ล่ะ หยุดล้อเล่นได้แล้วช่วยส่งฉันไปเมืองฉงโหลที่ อืมไม่มีปัญหา ไปหลีรับคำพลางโบกมือให้เจิ้งเฉียนเพียงกรีดกรายนิ้วผ่านอากาศ ช่องว่างมิติก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทั้งสอง โดยช่องว่างนี้นำไปสู่ตำแหน่งนอกเมืองฉงโหลโดยตรง ปัจจุบันเรือเหาะของเฟิงหลีได้มารอตั้งนานแล้ว กำแพงหมอกของมิติต้องห้ามขยายออกไปหลายเมตร ดังนั้นพวกเขาเลยต้องเชื่อมบันไดสวรรค์ใหม่ ในวันนี้ถึงเวลาตรวจผลงานของชูฟ่านแล้ว ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบสอง เปิดช่องว่างอีกครั้ง ในเมืองฉงโหลหลังผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือน ผู้รอดชีวิตในปัจจุบันเหลือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสิบ ฉงโหลน่ะ เป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรราวๆหนึ่งล้านคน ในเวลานั้นมีชาวเมืองหนึ่งแสนคนสามารถติดตามฉินเฟิงหนีออกไปได้ แต่ยังเหลือประชากรอีกกว่าเก้าแสนคน อย่างไรก็ตามท่ามกลางการต่อสู้อันแสนโหดร้ายนานนับเดือน ส่งผลให้ผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ เหลือราวๆเจ็ดสิบ ศูนย์ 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 ลบ แปดหมื่นคนเท่านั้น แรงกดดันที่ต้องเอาชีวิตรอด การขาดแคลนอาหารทำให้ทั้งเมืองกลายเป็นอัมพาตและเริ่มเกิดความคิดในการแก้ปัญหาดังกล่าว ผู้คนจนใจต้องออกจากที่หลบภัยตะเกียกตะกายหาอาหารที่เหลืออยู่ มีคนถูกสังหารโดยสัตว์ร้ายและพืชกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออาหารหมดก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเผชิญหน้ากับพวกมันไม่เจ้ารอดข้าก็ตาย ในสถานการณ์เช่นนี้ท่ามกลางวิกฤตที่ต้องเอาชีวิตรอด ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นขยะนอนรอความตาย ตลอดทั้งเมืองฉงโหลปัจจุบันแบ่งออกเป็นสามกองกำลังใหญ่ๆ หนึ่งในนั้นมิใช่ใครอื่นเป็นกองกำลังของชูฟ่าน ซึ่งได้รับคำสั่งจากฉินเฟิง ใช้เวลาแค่เดือนเดียว สัตว์ร้ายจอมเขมือบสามารถวิวัฒนาการจนกลายเป็นราชันเลเวลดี แม้เหล่านักรบแห่งอนาคตของฉินเฟิงจะมีหลายคนไปถึงเลเวลดีได้ แต่พวกเขาไม่ใช่การดำรงอยู่ที่เทียบเท่ากับระดับราชันตัวนี้อย่างแน่นอน อย่างมากเทียบได้กับผู้ใช้วรยุทธโบราณเลเวลดีที่ฝึกฝนเทคนิคคู่ขนานเท่านั้น สรุปจากการคำนวณนี้บ่งบอกว่าศักยภาพของสัตว์ร้ายจอมเขมือบแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ ดังนั้นชูฟ่านผู้ควบคุมสัตว์ร้ายจอมเขมือบเลยสามารถรวบรวมทีมงานได้มากกว่า ห้าพัน คนในมือเขา และภายในทีมนี้ยังสามารถปกป้องคนอีกกลุ่มคอยแจกจ่ายอาหารให้อีกทอดหนึ่ง เบ็ดเสร็จโดยรวมแล้วทีมงานของชูฟ่าน บวกคนภายใต้การคุ้มครองของเขา มีอย่างน้อย สามสิบ ศูนย์ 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 ลบ สี่หมื่น คน นอกจากชูฟ่านแล้วอีกหนึ่งกองกำลังเป็นทีมที่ก่อตั้งโดยผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้มิใช่ใครอื่นเป็นวังฉินที่สามารถสังหารราชันเสือ ตัวที่เคยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากฝีมือของฉินเฟิง จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบ ต้นๆสำหรับผู้ใช้พลังวัยเท่านี้ไม่ถือว่าแก่เกินไป แต่สำหรับคนธรรมดาเธอเริ่มก้าวสู่ช่วงต้นของวัยกลางคนแล้ว ผ่านพ้นประสบการณ์มากมายในชีวิต รู้จักวิธีอดกลั้นตั้งใจทำสิ่งใดก็หนักแน่นดั่งหินผา ส่งผลให้หลังจากที่เธอซ่อนตัวเธอก็กัดกินราชันเสือแบบดิบๆทั้งตัว ไม่เหลือเศษเสี้ยวทิ้งไว้เบื้องหลัง ใช้เวลาถึงเจ็ดวันเสือทั้งตัวก็ตกอยู่ในท้องของเธอ ความสูงของวังฉินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้ามกับร่างกายที่ยิ่งมายิ่งผอม น้ำหนักลดลงเป็นอย่างมาก ตอนนี้เธอสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมง โดดเด่นในบรรดากลุ่มผู้หญิง เนื่องจากน้ำหนักที่ลดลงผิวพรรณเลยยิ่งอ่อนเยาว์และงดงาม ทว่ายามเผชิญหน้ากับผู้ชายฝ่ายหลังยังรู้สึกถึงแรงกดดันจากเธอ ทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากวังฉิน ทั้งหมดล้วนเป็นผู้หญิงทั้งทีมมีทั้งสิ้น หนึ่งพัน คน และไม่มีผู้ใช้พลังในนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนเป็นคนธรรมดา พวกเธอได้รับอาหารเป็นสัตว์ร้ายที่ได้จากการออกล่าของวังฉิน อย่างไรก็ตามผู้หญิงในทีมนี้ใช้โดดเดี่ยวเดียวดาย พวกเธอเองก็มีครอบครัวและเพื่อนฝูงเช่นกัน ดังนั้นทีมของวังฉินจึงค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คำนวณแล้วมีทั้งสิ้น สองหมื่น คน ส่วนทีมที่สามเป็นทีมเล็กที่สุด มีสมาชิกเพียง ห้าร้อย คนเท่านั้น แต่เป็นทีมที่ทรงพลังที่สุด มีผู้ก่อตั้งเป็นผู้ใช้วรยุทธโบราณเลเวลซีที่ฝึกฝนเทศนิดคู่ขนานจางวู หลังจากหลบหนีไปอย่างน่าสังเวช จางหวูก็ไม่กล้าติดตามกลุ่มเฟิงหลีในเดือนก่อน จางหวูกระทั่งรู้สึกว่ามีเพียงโลกใบนี้เท่านั้นที่เขาจะได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุด จึงเริ่มตามหากลุ่มผู้ใช้พลังที่ยังหนีออกไปไม่ได้ชักชวนกันออกล่า และหลังจากพบว่าเนื้อของสัตว์ร้ายสามารถช่วยยกระดับความแข็งแกร่งได้ เลยเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะออกล่าอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนจางหวูผู้นี้เป็นคนหื่นกระหายมาก ดังนั้นในทีมของพวกเขาเลยมีสาวสวยวัยใสเป็นจำนวนมาก ทั้งกลุ่มรวมๆแล้วมากถึง สองพัน ถึง สามพัน คน ที่เหลือเป็นทีมเล็กทีมน้อยแต่ละกลุ่มมีไม่กี่ร้อยถึงกี่สิบคน กระจายอยู่ทั่วทั้งเมืองฉงโหลที่เสื่อมโทรม แต่ในเวลาเพียงหนึ่งเดือนพืชกลายพันธุ์กลับเติบโตขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ฉงโหลไม่ใช่เมืองมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นเมืองที่ถูกปกคลุมโดยพืชพันธุ์สีเขียว และมักจะมีสัตว์ร้ายก้าวเข้ามาที่นี่อย่างต่อเนื่อง คุกคามชีวิตของพวกเขา ตำแหน่งจัตุรัสกลางของเมืองฉงโหล ยังมีผู้คนหมั่นมาคอยเก็บกวาดอยู่เสมอ เฝ้ารอให้บันไดสวรรค์ของกลุ่มเฟิงหลีหย่อนลงมา เพราะนั่นคือความหวังเดียวของพวกเขาที่จะจากไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่ชูฟ่านจัดตั้งขึ้น หลังจากปักหลักในสถานที่แห่งนี้ พวกเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นและพร้อมที่จะจากไป ในตอนนั้นเองท้องฟ้าสีเทาหม่นเหนือศีรษะ ในที่สุดก็สาดรังสีแสงสีเงิน ตามมาติดติดด้วยพลูไฟสัญญาณนี่ทำเพื่อให้คนทั้งเมืองได้เห็นภาพนี้ ตลอดหนึ่งเดือนมนุษย์ที่รอดชีวิตสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้แล้ว เมื่อเห็นโอกาสพวกเขาก็กล้าที่จะก้าวออกมา โอ้สวรรค์กลุ่มเฟิงหลี กลุ่มเฟิงหลีกลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วจริงๆด้วย ไปเร็วรีบออกจากที่นี่ คราวนี้ต่อให้พวกเราถูกสัตว์ร้ายโจมตีระหว่างทางก็ต้องลากตัวเองไปให้ถึงจัตุรัสกลางให้ได้ ถ้าออกไปได้จริงๆ ฉันจะเข้าร่วมกับกลุ่มเฟิงหลียินดีเป็นม้าเป็นลารับใช้พวกเขาตลอดชีวิต ทีมนับไม่ถ้วนที่ยังรอดชีวิตตัดสินใจแทบจะในทันที ทั้งหมดพากันออกจากที่ซ่อนฟันฝ่าขวากหนามและอุปสรรคมุ่งหน้าสู่จัตุรัสกลาง ทีมของชูฟ่านที่ประจำการในตำแหน่งอยู่ก่อนแล้ว บัดนี้ทุกคนต่างแหงนมองฟ้าด้วยดวงตาเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งความสุขและความหวังจะปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน อิสเออูอวกเอาอะไอออกไอแอลไอไอชายร่างใหญ่กล่าวทั้งทั้งยังอ้าปากค้าง ขณะเดียวกับคอยเหลือบมองไปยังสัตว์ร้ายมหึมาดูน่าหวาดกลัวที่ชูฟ่านกำลังนั่งทับอยู่ เจ้าตัวนี้ไม่เหมือนกับสัตว์ร้ายในมิติแห่งนี้ ลักษณะของจอมเขมือบดูเหมือนจะพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันกับเขมือบฟ้า ปัจจุบันร่างกายของมันสูงใหญ่เกินกว่าตึกหกชั้นไม่ต่างไปจากภูเขาขนาดย่อม ยิ่งไปกว่านั้นที่นี่ไม่มีอักษรรูนไร้ซึ่ง ability ดังนั้นไม่สามารถใช้เทคนิคเปลี่ยนรูป ขนาดของจอมเขมือบยิ่งนานวันเลยยิ่งเติบใหญ่ ชูฟ่านมองจากมุมสูงมองจากมุมนี้ แต่ละคนดูเล็กจ้อย จำต้องก้มศีรษะเอียงตัวลงมา มองไปยังคนที่กำลังตะโกนพบว่าเขาดูเป็นกังวลมาก แต่ในดวงตากลับเปล่งประกายเหมือนกับว่า หากชูฟ่านปฏิเสธ พวกเขาจะหลบหนีไปทันที แน่นอนชูฟ่านไม่คิดปฏิเสธ ไปบอกทุกคนพวกเราเตรียมถอนกำลัง ชูฟ่านตอบ พอได้ยินคนเหล่านี้ทั้งหมดร้องชัยโยด้วยความตื่นเต้นดีใจ กิ้ง ใจกลางช่องว่างมิติที่เป็นสีดำสนิท บัดนี้บันไดยาวที่ทำจากเหล็กปรากฏขึ้นอีกครั้ง บันไดสวรรค์ค่อยๆเคลื่อนลงมาพร้อมคนอีกจำนวนหนึ่ง เริ่มทำการเชื่อมต่อระหว่างสองบันไดเก่าใหม่ ชูฟ่านเอ่ยเสริม ควบคุมคนก่อน อย่าปล่อยให้พวกเขาขึ้นไป รอจนกว่ากลุ่มเฟิงหลีจะจัดการบันไดเสร็จแล้วค่อยหลบหนีไปพร้อมกัน รับทราบ มิสเตอร์ชู
ปัญญประกาศเดี่ยว
คนข้างล่างตอบเสียงดังแล้วหันไปวุ่นอยู่กับภารกิจของเขา มันยากนักที่จะซ่อนความตื่นเต้นเอาไว้ ในที่สุดฉันก็ไม่ต้องทนรับคำสั่งไอ้หนูนี่อีกต่อไป แต่เจ้าหนูกลับห่วงใยพวกเราในตอนท้ายอย่างไม่คาดคิด บะ แต่แค่นี้จะเทียบกับเรื่องทั้งหมดที่เขาทำได้อย่างไร ถ้าเขากลับไปที่โลกเดิมเมื่อไหร่ แล้วไม่มีเจ้าสัตว์ร้ายจอมเขมือบตัวนี้อยู่ข้างกายแล้วก็ ฉันจะสั่งสอนให้เจ้าอันธพาลน้อยนี่เอง ให้รู้ชะบ้างว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ แม้ชูฟ่านจะช่วยชีวิตผู้คนมานับไม่ถ้วน แต่มีอยู่หลายครั้งที่เขาเลือกมอบศพมนุษย์ให้สัตว์ร้ายจอมเขมือบกิน ท่ามกลางสายตาของผู้คน ทำให้พวกเขาเกิดความยำเกรงและหวาดกลัวชูฟ่านในเวลาเดียวกัน แต่ช่วงเวลานี้อีกเดี๋ยวพวกเขาก็ไม่ต้องก้มหัวให้ชูฟ่านแล้ว ณ จุดนี้ไม่มีใครเลยที่คิดรั้งอยู่ต่อในมิติต้องห้าม ชูฟ่านที่ยืนอยู่บนสัตว์ร้ายจอมเขมือบ สยะยิ้มปาก ในที่สุดก็ได้บอกลาเจ้าพวกงี่เง่านี่ชักที ภายใต้สายตาของเขา ผู้คนจำนวนมาก เริ่มทยอยกันมายังจัตุรัสกลาง เมืองฉงโหลที่เงียบสงบมาตลอดทั้งเดือน ครึกครื้นอีกครั้ง